สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มาพบกับช่องเลขนาคราช เป็นคลิปสรุปนะครับผมโค้งสุดท้ายของ หวยลาวพัฒนานะครับผม ของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความโชคดี มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ก่อนที่ไปดูโค้งสุดท้ายนะครับผมมาคุยกันตรงที่เลขราชทิ้งท้ายไว้นะว่า ลาวพัฒนานะครับ รูดบนล่างนะครับรูดไปที่หก เอ่อเจ็ดกับหกนะครับ เจ็ดเน้นล่างกันบนหกเน้น บนกันล่างนะครับ แล้วก็ทำนะครับตัวเน้นไว้ ก็มีสอง หก สาม หกนะครับ สอง เจ็ด สาม เจ็ด สาม สอง แล้วก็ตัวกันก็คือสอง สองนะครับ นี่คือทิ้งท้ายไว้นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับในชุดคุมบนล่างนะครับทั้งหมดนี้ที่เห็น นะครับ ก็มีเด่นนะครับตัวเด่นก็คือเจ็ดกับหกนะครับ ส่วนตัวประกบคู่นะครับก็มีแปด สาม สอง นะครับที่อ่อนสุดในแปด สาม สองนี่ก็คือ เจ็ด หก แปด สาม สองก็คือแปดนะครับอ่อนสุดนะครับแต่ทำไมต้องเอามา เผื่อแปดมันมาแล้วนะครับ เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องนะครับเสียโอกาสไม่ต้องพลาดโอกาสนะครับ เพราะนั้นถ้าเลขราช เอานำไปลงนะครับคัดสรรแล้วให้เน้นไปที่คู่ที่มีเจ็ดมีหกมีสามมีสองนะครับเป็นที่ตั้งเท่ากับเหลือแค่ตัววินแค่สี่ตัวเท่านั้นก็คือเจ็ด หก สาม สองนะครับเป็นตัวเด่น นะครับผม พอเข้าใจนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบใจตามที่เลขราชจับให้นะครับให้มาสังเกตตรงที่เลขราช ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นแพทเทิร์นไว้นะครับผม ก็จะมีตัวใดชนกันบ้างระหว่าง ชุดคุมบนล่างแล้วก็ชุดล่างกันบนชุดบนกันล่างนะครับมันชนตัวไหน ถ้าชอบใจนะครับผม ก็นำไปนะครับผม นำไปใช้งานได้เลยนะครับ เลขราชพูดไปตามสูตรนะครับเพราะคนทำสูตรย่อมพูดไปตามสูตรนะครับ แต่ความเห็นแตกต่างของ เอฟ ซี นะครับ เป็นการชอบส่วนตัวก็ย่อมแตกต่างกัน เพราะนั้นต้องตั้งอยู่ในความมีสติในการรับชมรับฟังนะครับ ย่นย่อก็คือเลขห้าตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ เด่นสุดก็คือเจ็ดกับหก นะครับ เลขที่น่าจะมาด้วยกันก็คือมีสามกับสอง วงเล็บปิดวงเล็บเปิดกันไว้แบบอ่อนๆก็คือเลขแปดนะครับ เอาละครับมาดูปล่อยตอนงวดนะครับเลขนัดปล่อยอะไรไว้นะครับเป็นโค้งสุดท้าย ของลาวพัฒนานะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูดบนล่างนะครับ
ไม่เอาเอาสีแดงก็
ลูดบนล่าง เจ็ดกับหก
ฮะ
คู่วินครับตัววินแปดสามสอง
ชาเขียวกับกะทิ
แปดสามสองให้ย้อนกลับไปดูนะครับว่าเลขราช ให้เจ็ดไปล่างหรือไปบนนะครับแค่กันเวลาเรานำไปใช้งานแล้วก็เน้นไปที่
มันจะเป็นร้อนใน
นะครับ
ที เอฟ ซี
นะครับตัวเต็งแล้วก็กันไว้
แต่ว่าร้อนใน ที เอฟซีได้
นะครับผม
ไม่ได้
ทีนี้เมื่อนำมาวินแล้วนะครับได้คู่เจาะนะครับสิบคู่ดังนี้ครับ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสอง สามสอง หกแปด หกสาม หกสอง แปดสาม แปดสอง และกันเบิ้ลไว้หนึ่งชุดก็คือสองสอง ต้นเรื่องเลขราชบอกไว้ว่า เลขแปดเป็นตัวอ่อนนะครับเมื่อนำมาประกบแล้วตัวอ่อนก็จะเห็นว่าเลขราชไม่ได้ นะครับไม่ได้เน้นให้ก็คือเจ็ดแปดหกแปด นะครับแปดสาม แปดสอง สี่คู่ เลขราชนำมาเขียนไว้ให้ดู ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกตัวเจาะนะครับตัวเน้นนะครับที่เลขราชทำไว้ตามสูตรนี้ โอกาสที่แปดจะมาก็ยังมีอยู่ครับ เพราะว่าเขาติดอยู่ในตัวเด่นนะครับแต่ตัวเด่นอ่อนเท่านั้นเองนะครับ รับฟังเลขราชอธิบายแล้วก็นะครับผม จำจำความหมายดีๆครับว่าตัวใดมันอ่อนมัน มันเน้นนะครับ ส่วนตัวที่เน้นจริงๆแล้วคือเจ็ดกับหก เจ็ดกับหก นะครับ แยกบนและแยกล่างไว้ให้แล้วนะครับแค่เรากันไว้เฉยๆนะครับ ส่วนที่ตัวที่จะน่าจะมาด้วยกันนะครับตามสูตรนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ห้าคู่ มีเจ็ด สาม เจ็ด สอง หก สาม หก สองนะครับ แล้วก็สาม สอง ห้าคู่นี้ครับถือว่าน้อยแล้วนะครับ ถ้าไปแยกเป็นบนล่างนะครับเลขราชบอกว่า เจ็ดล่างกันบนเพราะฉะนั้นเราก็ไปเน้นไปที่เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับไปที่ล่างนะครับเน้นๆหน่อยแล้วก็ไปนะครับเผื่อไว้ที่บน ส่วนหกนี้นะครับเลขราชบอกไว้เป็นบนกันล่าง เราก็เน้นบนนะครับแล้วก็ไปเผื่อๆไว้ที่ล่างนะครับกันกันไว้นะครับ ทีนี้มาดูครับผมสามตัวบนเลขราชนะครับทำเป็น pattern guideline ไว้ให้ สามคู่นะครับสามคู่ ก็มีสามหกสอง สามหกสอง เจ็ดหกสอง แล้วก็แปดหกสองนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้าเลขราชวางแพทเทิร์นอย่างนี้ไว้แสดงว่าหกมันเป็นบนนะครับ ตามสูตรเป็นบนนะครับบนกันล่างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเปิดคู่มือมือแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดเนี่ยจะอยู่หลักร้อยหรือหลักพันนะครับผมเจ็ดอยู่จากร้อยหลักพัน นะครับตามสูตรนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่เจ็ดมาหลักร้อยก็คือเขียนไว้ให้เป็นแพทเทิร์นคือเจ็ดหกสอง นะครับ ถ้าเจ็ดไปหลักพันก็จะเป็นสามหกสองนะครับ เพราะว่าเจ็ด สอง เจ็ด สามเนี่ยครับนะครับ จริงๆควรใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับเลขราชควรใส่ตรงนี้เข้าไปว่าเป็นสอง สอง หก สอง เพราะอะไรครับเจ็ดเป็นหลักร้อยแล้วนะครับนี่ครับ นะครับข้างล่างมีเจ็ด สองและเจ็ด สามนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็มีสาม สองกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อยย่อมถ้าไม่เจ็ดไม่มาก็จะเป็นสามกับสอง เข้าใจนะครับผม ขอให้มาตามสูตรนะครับผมขอสูตรเข้าและขอให้เลขราชนะครับผม นำตัวเด่นมาเสนอเป็นแนวทางนี้ให้มันเข้านะครับ ถ้าเข้าตามนี้คิดว่าไม่หลุดครับตัวเลขก็น้อยแล้วนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับเข้ามาชมได้รับฟังแล้วถูกอกถูกใจ อย่าลืมครับผมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราชครับผมในช่องทาง YouTube นะครับ เมื่อเราต้องการอยากได้ เราก็ต้องรู้จักเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้และผู้รับ เรารับ จากช่องเลขราชไป เราก็ให้ให้อะไรครับ ให้การติดตาม ให้การแชร์การแนะนำบอกต่อ เป็นการตอบแทนเป็นการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเพื่อประโยชน์ในการตั้งอยู่ ทั้งสองฝ่ายนะครับ เลขราชให้เป็นแนวทางท่านก็ให้น้ำใจนะครับ น้ำใจเหล่านั้น ไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นการให้เงินอย่างเดียว ให้การติดตามให้การกดไลค์กดแชร์แนะนำบอกต่อ นะครับเป็นช่องทางช่วยเหลือกันนะครับ ผู้ใดรู้จักให้ผู้ใดรู้จักรับย่อมเป็นผู้ได้และผู้รับนะครับอย่างสมบูรณ์ ตามเจตนารมณ์ที่เลขราชบอกไว้ว่า ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี นะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวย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 ทุกคนครับผมสวัสดีครับ